เพื่อนๆครับ วิธีการดูเครื่องยนต์รถนะครับ ว่ารถมีปัญหาหรือไม่มีปัญหารถจะทนไม่ทนเราดูกันง่ายๆ ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาน้ำมันเครื่องใสติ่งหลิงใสแจ๋วอยู่แบบนี้ นั่นหมายความว่ารถคันนี้เขาบำรุงรักษาดี ตัวเครื่องยนต์ตัวรถไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากว่า รถคันไหนปล่อยน้ำมันเครื่องออกมา น้ำมันเครื่องดำนะดำเฉยๆเนี่ยก็คือคุณไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ถ้าเหนียวนะครับก็คือเครื่องยนต์เริ่มมีปัญหาแล้วล่ะ หรือบางคันออกมาทั้งเหนียวทั้งมีปริมาณน้อย อันนี้เครื่องยนต์เริ่มสึกหรอเริ่มหลวมอ่าใกล้จะได้เสียเงินทำเครื่องแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆดังนั้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องควรเป็นไปตามระยะที่เขากำหนด หรือถ้าหากใช้งานหนักก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายก่อนกำหนดจะดีที่สุดนะครับ รถบ้านๆนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานมากอะไรมากมายก็ควรที่จะทำการเปลี่ยนเดือนละครั้งก็ดีนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบเท่านี้ครับ